ขึ้นต้นด้วยตัว ขึ้นต้นด้วยตัวอะไร next time
Next time
ไม่บอกครูเลย ขึ้นต้นด้วยตัวอะไร
N
N แป๊บหนึ่งทำไมครูต้องเขียนตัวพิมพ์เล็ก ถ้าเป็นคำศัพท์ต้องตัวพิมพ์ แต่ถ้าขึ้นต้นประโยคต้องตัวพิมพ์ใหญ่อ้าวตัวพิมพ์เล็กพอค่ะ ครูจะเฉลยแล้วนะ
อย่าเพิ่งครูหนูรู้แล้ว
ครูจะปิดไว้ก่อน
ครูทำอะไรอ่ะหนูเห็นนะ
ไม่เห็นหรอก ห้ามดู
หนูเห็นในกล่อง
เหรอเอา
หนูเห็นด้วย
หลับตาไว้เลย พร้อมนะ ห้ามมองกระดานซื่อสัตย์
เสร็จแล้ว
พร้อมแล้ว นะปิดตาไว้นะ พร้อมแล้วนะ จะเฉลยพร้อมกัน ใครไม่เสร็จรีบทำ next time ลืมตาเปิดได้
อ้าวลืมตัวหนึ่งเลย
ใครถูกยกมืออ่า ถูกแค่ห้าคน นอกนั้นผิดเลย
อะไร
เด็กๆ next time มีเว้นวรรคไหม
มี
มี
หนูก็เว้นวักสกา
เร็วๆ ธนเดช หลังตรง next time แปลว่าอะไร ใครตอบได้ห้าคะแนน next time won't you sing ครั้งหน้า เอาใหม่ next time แปลว่า next time แปลว่า ใครทำท่าครั้งหน้าได้ next time ครั้งหน้า next time โอเค อ้าว ใครถูก ยกมือ ใครเขียนคำว่าครั้งหน้าได้เสร็จก่อนครูนะ พร้อมแล้ว เขียน ครูต่อให้ก่อนเลย เขียนเลย เอาละตาครูละ
แล้ว
เฮ้ย โห
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เหรอ เสร็จแล้ว ฮ่าฮ่า
เสร็จแล้ว
ฮ่าฮ่าครูเสร็จก่อน ฮ่าฮ่า
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ่า
เสร็จแล้ว
นับ สาม
สองเสร็จแล้
หนึ่ง
ว
ศูนย์หมดเวลา
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใครเสร็จทันยกมือ อ้าว เก่งมาก clap for yourself
เอาไปเลยเอาไปเลย
ตบมือให้ตัวเอง